วันนี้เรามาที่ไหนกันครับฮะ มาดูอะไร ดูแพะเหรอ โอ้แพะไปดูแพะดิ เร็ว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  แพะไหนแพะไหนพาไปดูแพะหน่อยดิครับ ไปดิ ไหนแพะไหน
เนี่ย
อุ้ยมาเร็ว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 มาดูแพะกันเร็ว
เก้า
ไม่เข้า เร็วเรียกแพะมาแล้ว <laughs> นี่แพะลูกแพะกำลังกินนม ลูกแพะกำลังกินนมเลย ครับ โอ้ลูกแพะเยอะมาก นู่นแพะอยู่ในคอกเต็มเลย
แบ
แบะ
บู
ไหน
เก้า
หา
เก้า
ไม่เข้าอะครับเรียกแพะออกมาที่ลูก เรียกแพะมาใกล้ๆดิ น้องเธียเตอร์เรียกแพะดิครับ วันนี้แพะไม่มาเล่นกับหนูเลย นี่แพะสีดำ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ให้มาดูแพะไม่ยอมมาดูครับ เล่นไดโนเสาร์ไปแล้ว
เนี่ย
อ๋อแพะไม่ออกมาหาเหรอ แพะไม่ออกมาหาหนูเลย โอ้ แพะไม่มาหาหนูเลยเหรอ เออเออ อุ้ย อุ้ย นี่แพะมาหาหนูแล้วครับ เตอร์ เตอร์ครับ นี่แพะมาหาแล้ว เห็นไหมนี่
เปีย
นี่ไปดิไปดิ นี่แพะมาหาแล้ว ว้าว ดูคนจะเข้าคอกแพะ จะเข้าไปหาแพะ น้องแพะ จ้าอี โอ้ลูกแพะกินนม ฝนตกทุกวันเลย แพะไม่ยอมออกมาเลย ว้าว เอ้า เอ้า แพะไม่ออกมาเล่นกับหนูแล้ววันเนี้ย ฮะ แพะไม่ยอมออกมาเล่นกับหนูเลยเหรอ?